Phonics นะคะ We're talking about phonics today. Phonics วันนี้มี only one sound is k sound k sound เขียนโดยการใช้ตัว ch ใช่ไหมคะ ตัว ch โดยปกติแล้วเราจะอ่าน ch ใช่ไหม ch อันนี้สามารถออกเสียง k ก็ได้ For example, the first word, it's
School.
school. It is k sound, school. The next one.
Christmas.
Christmas. Christmas is เขาเรียกว่าอะไรนะ festival or holiday, Christmas holiday.
Chemistry.
Chemistry, chemistry, chemistry. Do you know what its chemistry means? รู้ไหมคะ
ทดลองเหรอ
แค่ อะไรนะคะ
ทดลองเหรอคะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยลูก Chemistry นะคะ ก็คือเด็กๆดูเขาทำอะไรเนี่ย เหมือนกันทดลองใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคำว่า chemistry มาจากคำว่าเคมีที่ประเทศไทยเราเรียกเคมีก็มาจากคำว่า chemistry นะคะ อันนี้เป็น
ทดลองเคมี
การเรียกเคมีนะคะ chemistry ต่อไปคำนี้อ่านว่า
Choir.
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 Choir ดูนะคะ choir มันคืออะไร ในเทศกาลคริสต์มาสเห็นไหมคะเขาใส่ชุดคริสต์มาสนะคะ choir ก็คือคณะร้องประสานเสียงในวันคริสต์มาสนะคะ คณะร้องประสานเสียงเนี่ยเขาก็จะมาร้องเพลงเกี่ยวกับวันคริสต์มาสไปตามโบสถ์แล้วก็ไปเคาะประตูตามบ้านต่างๆ แล้วก็ร้องเพลงประสานเสียง เพื่อเป็นการอวยพรในเทศกาลคริสต์มาสนะคะ อันนี้คือโดยส่วนมากแล้วจะเป็นถ้าอยู่ในต่างประเทศนะจะเป็นแบบวัยรุ่นเขาก็จะรวมตัวกันเป็นวงดนตรีวงร้องประสานเสียง หรืออีกอันนึงก็คือจะเป็นวงนักร้องประสานเสียงของโบสถ์แต่ละแห่งเขาก็จะรวมตัวกัน แล้วก็ไปเคาะประตู หรืออยู่ไปร้องเพลงตามถนน ก็คือเหมือนถ้าร้องเพลงวันคริสต์มาสเนี่ยเขาถือว่าเป็นการอวยพรเหมือนอวยพรในเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้นะคะคำนี้อ่านว่า choir.
Choir.
Choir คณะร้องประสานเสียงนะคะคำนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เจอเนาะต่อไป
Anchor.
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 This word is anchor. Anchor คืออะไรเอ่ย อันนี้คือตราชุดนักเรียนที่เราใช้ที่เราเห็นบ่อยๆชุดนักเรียนตราสมอนะคะ ตรา anchor
สมอเรือ
สมอเรือถูกต้องค่ะ anchor.
ต่อไปคำนี้อาจจะเคยได้ยินบ่อยๆนะคะ is the kind a kind of flower.
Orchid.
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 Orchid is a kind of flower ก็คือดอกกล้วยไม้นั่นเองนะคะ orchid เป็นดอกกล้วยไม้ เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งต่อไปยังไม่หมดคำที่ยกตัวอย่างมาวันนี้มีทั้งหมด 9 คำ คำต่อไปคำนี้นะคะ อ่านว่า
Mechanic.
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 Mechanic mechanic คืออะไรคนเนี้ย Mechanic is an occupation เป็นอาชีพชนิดหนึ่งก็คือเป็นช่างเครื่องนะคะ หรือเราจะใช้เรียกว่าช่างก็ได้The mechanic can fix the car. Mechanic can fix the car ก็คือช่างส่วนใหญ่แล้วก็จะสามารถอะไรนะ ซ่อมเครื่องยนต์ได้ใช่ไหมคะ ซ่อมรถยนต์mechanic นะคะ เราใช้เรียกช่างยนต์ ช่างเครื่อง ต่อไปนะคะ
Stomachache.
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 Stomachache ปกติแล้วคำว่า stomach stomach ก็คือท้องใช่ไหมคะ ทีนี้เติมคำว่า ache ลงไป กลายเป็นว่า stomachache แปลว่าเจ็บท้องปวดท้องค่ะ
เจ็บท้อง
stomachache ปวดท้องนั่นเองนะคะ อันนี้ออกเสียงเคท้ายคำ stomach ท้องใช่ไหมคะ เติม ache เข้าไปข้างหลัง stomachache ปวดท้องแล้วก็ the last one, the last one.
Headache. Headache.
โดยปกติแล้วคำว่า head คือหัวใช่ไหมคะ เติมคำว่า ache ลงไป
ปวดหัว
headache headache คือคำว่าปวดหัวปวดหัว
ปวดหัว
มีอาการปวดหัวใช้คำว่า headache นะคะเดี๋ยวทวนก่อนอีกรอบหนึ่งคำเกี่ยวกับเสียงคือ sound ที่เราเรียนในวันนี้นะคะ มีคำว่า school, Christmas, chemistry, choir, anchor, orchid, mechanic, stomachache กับคำว่า headache เด็กๆเปิดไมค์เลยค่ะ ตอนนี้เปิดไมค์เลยเปิดไมค์ให้ออกเสียง ให้เด็กๆออกเสียงคำนี้ค่ะ one two three อันนี้คำนี้เราเจอบ่อยๆ
School.
School.
Cool.
ถ้าบางคนอ่าน ถ้าเราอ่านว่า school school ก็ถูกอ่าน school ก็ถูกไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ แล้วแต่ accent บางคนอ่าน school บางคนออก school อันนี้ก็ถูกนะคะต่อไปค่ะ
Christmas.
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 Next one.
Christmas.
What is this word?
She's mystery.
Chemistry.
She's mystery.
Chemistry.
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 Okay, chemistry or chemistry.
Chemistry.
Chemistry เรื่องของเคมีนะคะ
Chemistry.
ต่อไปค่ะ
Chemistry.
Choir.
Shy.
Choir. Choir.
Choir ออกเสียง
Why?
Fire.
Choir.
คล้ายๆ
Choir.
Why?
quiet ออกเสียงคล้ายๆ be quiet ออกเสียงคล้ายๆกันแต่คำนี้ออก choir
Fire.
choir
Fire.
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 Choir
Fire.
คณะนักร้องประสานเสียงนะคะ
Fire.
choir ต่อไป
Fire.
What is this? How to read this word?
Anchor.
Anchor. อันนี้ออกเสียงเหมือน ng งองูสะกด anchor อ๋ออินเทอร์เน็ตคุณครูกระตุกหรือเปล่าคะ โอ้ย เอาอีกแล้ว <laughs> โอเค anchor อันนี้ออกเสียงตัว n มันเป็นตัว n ก็จริงแต่ว่าจะออกเสียงท้ายคำแบบเป็น ng ng ก็ออกเสียงคล้ายๆเหมือนงองูสะกดนะคะ anchor ไม่ใช่ anchor
Anchor.
ถ้า anchor มันอาจจะออกเสียงยากนิดนึงก็เลยออก anchor anchor
Anchor.
Okay, the next word. What is this?
Oh, okay.
Orchid, orchid.
Okay.
Orchid.
Orchid.
Okay.
อันนี้คำนี้เหมือนโดยปกติ orchid อันนี้ออกเสียงคือ orchid. Orchid is the kind of a kind of flower that they grow up in a tree ใช่ไหมคะกล้วยไม้บาง
Tree flower.
ชนิดก็เอาไปแปะกับต้นไม้อื่นๆใช่ไหมเพื่อให้มันเติบโตใช่ไหมคะบางทีเราก็ใส่กระถางของมันเอง หรือบางทีเราก็เอาไปแปะกับต้นไม้อื่น ให้มันเติบโตอยู่บนต้นไม้นั้น เราเรียกว่าดอกกล้วยไม้ orchid ต่อไป What is this word?
Can you read?
Mechanic.
Mechanic, yes, it's a mechanic.
Mechanic.
Mechanic is an occupation to fix a car. We called mechanic.
แซ่บบ่
The next one, what is this?
Stomach
Stomach ache.
cake.
Stomachache.
Stomach ache.
Stomach ache.
Stomachache.
Stomach cake.
โดยปกติแล้ว แต่ก่อนคำว่า stomach ใช่ไหมคะคำว่า stomach มันลงท้ายด้วย ch ใช่ไหมบางทีคุณครูก็ชอบบางทีคุณครูก็ชอบอ่านผิดนะ stomach บางทีคุณครูก็จะว่าเอ้ยมัน ch มันอ่าน stomach หรือเปล่าบางทีก็อ่านstomach บางทีก็เผลอตัวไป stomach เพราะว่าเห็นว่ามันลงท้ายด้วย ch ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคำว่า stomach คำนี้จะต้องออกเสียงเป็นเสียงคือออกเสียงคือเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะออกเสียง stomach stomach ไม่ได้ ต้องออกเสียง stomach stomach ออกเสียงคือทีนี้ตรงคำนี้ก็จะออกเสียงเป็น
Stomach.
stomachache เพราะว่าเสียงเคอตัวนี้มันจะกลายเป็นเสียงพยัญชนะต้นของคำว่า ache ข้างหลังใช่ไหมคะ ก็กลายเป็น stomachache stomachache ปวดท้องstomachache ไม่ใช่ stomach ache ไม่ใช่นะคะ stomachache โอเค ต่อไปค่ะ last word เปิดไมค์ค่ะคำนี้อ่านว่ายังไงคะ
Headache.
Headache.
H A.
Headache อันนี้ก็ออกเสียงเขอเหมือนกัน
Headache.
Headache headache
Headache.
Pancake.
ถ้าเราพูดเร็วๆก็ headache หรือ headache ก็ได้ headache headache เหมือนกันนะคะ ทีนี้คำเสียงเดอตัวเนี้ย เสียงเดอมันจะเป็นพยัญชนะเป็นตัวสะกดของคำว่า head ใช่ไหมคะ พอมีคำว่า ache อยู่ข้างหลัง ache ตัวนี้มันไม่มีพยัญชนะต้นมันออกเสียงแอเออใช่ไหมคะ มันก็จะเอาเสียงเดอตัวนี้ไปเป็นพยัญชนะต้น headache headache โอเค โอเคทีนี้can you tell me the other word except these nine words? Can you tell me the other word that pronounced with k sound and write with ch k sound? Can you tell me some word?
Yes.
What is it? What is that word? For example?
Mechanic. Mechanic.
No, except these nine words.
Oh.
How about the other words? For example, do you know the word chorus? Chorus รู้จักคำว่า chorus ไหมคะ ที่เขาใช้ในคณะร้องประสานเสียงเขาใช้คำว่า chorus ก็คือร้องเสียง chorus เหมือนร้องประสานเสียงนั่นแหละเขาใช้คำว่า chorus อย่างเช่นเสียงหลักใช่ไหมคะที่เสียงหลักเขาจะร้องเสียงหนึ่งส่วน chorus จะร้องอีกเสียงหนึ่งเพื่อให้เสียงมันเพราะมากขึ้นเพื่อให้เสียงมีหลายเสียงเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่า chorus อีกคำหนึ่งเอาคำว่ามีใครจะแนะนำมีใครจะยกตัวอย่างคำอื่นๆบ้างไหมมีไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นุ่นนี่ค่ะ เหมือนเตรียมตัวจะพูดแล้ว
นะคะไม่มีซีเรียสนะคะ
อะไรนะคะ
เอาคำแบบไหนคะ
เอาคำแบบไหนก็ได้ที่ออกเสียงคือตัวเนี้ย ch แล้วออกเสียงคือมีไหม Okay, if you not have, I will give you some words except for example รู้จักคำนี้กันไหมเอ่ยคำนี้คำที่เราใช้คำว่า echo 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 คำนี้ก็คือเสียง echo นั่นแหละที่เราพูดกันเสียง echo เสียง echo มันเป็นยังไง ก็คือเสียงก้อง เสียงดังลั่น เสียงกังวานใช่ไหมคะ เราเรียกเสียง echo ตัวนี้ อันนี้ก็ออกเสียงคือ echo คำแรกที่เมื่อกี้คุณครูให้ตัวอย่างไปก็คือคำว่า chorus ก็คือเสียง chorus การร้องประสานเสียงนะคะ คือเสียงเสียงหนึ่งในคณะร้องประสานเสียงเราเรียกเสียง chorus ต่อไปคำที่เรามักจะเห็นในนิทานใน fairy tales เราจะมักจะใช้คำว่า character. Do you know the word character? What does it mean, character?
ตัวละคร
ตัวละครหรือเราใช้เรียกคำว่าอุปนิสัยหรือcharacter เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละคนใช่ไหมคะ เราเรียก character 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 ต่อไปคำว่าคำนี้เราเจอบ่อยๆ เด็กๆรู้จักคำนี้คำว่า คำนี้คำว่า technical technical หรือคำว่า technique ก็ได้ technical หรือคำว่า technique ก็แปลว่าเทคนิคนั่นแหละคือวิธีการส่วนหนึ่งวิธีการหรือเทคนิคคำนี้นะคะ technical หรือจะเรียกว่าเทคนิค ตัวนี้เทคนิค อันนี้ออกเสียงคือ technical อีกคำหนึ่งคำสุดท้ายในเรื่องที่เกี่ยวกับใน Unit 3 ของเราเลยนะคะ เรื่องของนี่เลยคำนี้คำว่า คำนี้ technology technology techno อันนี้ออกเสียงคือ technology ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ technology เทคโนโลยี โอเค อ่ะ มีใครมีคำนอกเหนือจากคำเหล่านี้ที่เราพบเจอบ่อยๆ มีไหม อันนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือคำที่เราอาจจะได้พบเจอบ่อยๆ อ่ะ อย่างเช่นคำว่า chorus echo character technical and technology คำพวกนี้นะคะ เราจะใช้บ่อยๆ ออกเสียงเคถ้าไม่มีเราจะไปต่อในเรื่องในหน้านี้ต่อนะคะ
Teacher ราเชลคะ
ค่ะ
คำว่ามัญจาคริสเตียนได้ไหมคะตรงคำว่าคริสต์อะค่ะ
Oh yes, very good. มัญจาคริสเตียนเป็นคำว่าคริสมาจากคำว่ามาจากคำว่าคริสต์มาสคริสเตียนแปลว่าเอาคำว่าคริสเตียนก็คือคนศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะคริสเตียนเราใช้เรียกคนศาสนาคริสต์ถ้าเป็นศาสนาพุทธเราจะใช้คำว่า Buddhist ก็คือชาว Buddhist หรือ Buddhism ก็คือชาวพุทธใช่ไหมคะ ถ้าเป็นชาวคริสต์เราเรียกคริสเตียนได้เก่งมากเก่งมาก โอ้ง่ายมากคำที่ใกล้ตัวที่สุดมัญจาคริสเตียนนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ มีคำอื่นอีกไหม
เยอะครับ
ค่ะ
Chameleon
Chameleon chameleon Chameleon บอกเพื่อนด้วยคืออะไร
สัตว์จำพวกกิ้งก่าครับ
Chameleon คำนี้กิ้งก่าคุณครูโดยส่วนมากเราใช้คำว่าอะไรนะอีกคำหนึ่งอะไรนะ
ลินเซอร์
Lizard โอเค เก่งมากค่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ในเรื่องของแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะ listen, write and say ให้ listen ก่อน listen ในหนึ่งข้อ listen once and then you write the answer ลงไปนะคะทีนี้ให้เขียนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะมาเฉลยพร้อมกันนะคะ
Michael plays the guitar in the school band.
เราจะเติมคำว่าอะไรลงไป ฟังแล้วเติมลงไปค่ะ
Michael plays the guitar in the school band.
Michael plays the guitar in the band เมื่อกี้เขาอ่านไปแล้ว เราเติมคำว่าอะไรลงไปดีเด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะคะ หลังจากเสร็จทุกข้อแล้วดูนะ ข้อที่1 Michael plays the guitar in the อะไรเอ่ย
School band.
School band School band ก็คือวงดนตรีของโรงเรียน Michael เล่นกีตาร์อยู่ในวงดนตรีของโรงเรียนนะคะต่อไปข้อที่2อันนี้ใช้คำว่าอะไร
Christmas.
Christmas.
Christmas Day is on December 25th วันคริสต์มาสก็คือจะอยู่ในวันที่ 25 เดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ เรียกว่าวันคริสต์มาส ถ้าอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเทศกาลคริสต์มาสเขาจะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนฉลองปีใหม่ไปด้วย เพราะว่าเขาจะหยุดยาว เพราะว่าช่วงคริสต์มาสของเขาจะเป็นช่วงที่หนาวที่สุด เขาจะไม่ทำงาน แล้วก็จะหยุดยาวไปเลยต่อไปนะคะ ข้อที่3
I take an aspirin for my headache.
For my
Headache.
headache
Headache.
Aspirin ยาแก้ปวดนะคะ I take an aspirin for my headache. In number 4 drop the อะไรเอ่ย
Anchor.
Drop the anchor.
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 Drop the anchor to stop the boat.
Anchor.
Anchor สมอเรือนะคะ เราจะทอดสมอเรือลงไปเพื่อให้เรือหยุดนะต่อไปค่ะ number 5
Chris has diarrhea. He's got a bad stomachache.
He's got a bad stomachache.
Gosh.
Diarrhea เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะ diarrhea แปลว่าปวดแปลว่าท้องเสียนะคะ ก็คือเขาคริสเนี่ยท้องเสีย เขามีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง
ครับ
ปวดท้องมากๆต่อไป number 6
Michael has a chemistry class at 10.
Chemistry class at 10 นะคะ Michael has a chemistry class at 10. Michael มีคลาสเรียนวิชาเคมีตอน 10 โมง He likes to do experiments. เขาชอบทำการทดลองต่อไปค่ะ ข้อที่ 7
Charles sings in a church choir.
Charles sings in the church choir. Choir คืออะไรคะ วงอะไรเอ่ย วงอะไรนะ choir
วงบรรเลงเสียงบรรเลง
วงบรรเลงที่ไหน วงอะไรนะ
ประสานเสียง
วงนักร้องคณะร้องประสานเสียง
ประสานเสียง วงประสาน
ไม่ใช่วงบรรเลงนะ ถ้าวงบรรเลงเรียก band บรรเลงเพลง อันนี้เป็นคณะร้องประสานเสียงนะคะ ต่อไป ข้อที่ 8
I asked the mechanic, "What's wrong with my car?"
I asked the mechanic
ตอบ mechanic
wrong with my car. I asked the mechanic what's wrong with my car.
คาเรนครับ
ถามช่างว่า รถฉันมีปัญหาอะไรเหรอ โอเค the last one กระตังกระตังอยู่ไหน
ออคิด
อยู่ไหนละ เดี๋ยวก่อนจบชั่วโมงต้องชูให้คุณครูดูนะ I gave my sister an อะไรเอ่ย An orchid. She loves flowers. I gave my sister an orchid. She loves flowers. ฉันเอาดอกกล้วยไม้ให้ พี่สาวให้น้องสาวของฉัน หล่อนชอบดอกไม้ โอเค อันนี้ไหนใครถูกหมดยกมือขึ้น
And โอเค
ถูกหมด
ถูกหมดครับ
ถูกหมด ถูกหมด
ถูกหมดครับ
หมดครับ ถูกหมดครับ
ถูกหมด
Raise your hand up.
ถูกหมด
เชื่อครับกระตังไม่เสียเลย
มีใคร ผิดหนึ่งข้อยกมือขึ้น
ไม่ผิด
ผิดหมดครับ
ใครผิดหนึ่งข้อ
ครูครับดับกวนครับดับกวนครับ
ใครผิดหนึ่งข้อเอ่ย ไม่มีเหรอ ใครผิดสองข้อ ไม่มี โอเค อ้าวคุณชายกระตัง คุณเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
ตาม
ไหนดูซิ โอเค เรียบร้อย ทีนี้วันนั้นคุณครูลืมสั่งการบ้าน วันนั้นคุณครูลืมสั่งการบ้านนะคะ
บาย
สวัสดีครับ ไปแล้วครับ
ยังมาฟังการบ้านก่อน
โอ้
การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนประโยคเกี่ยวกับเขียนประโยคที่ใช้ possessive adjective 5 ประโยค แล้วก็ประโยคที่ใช้ possessive pronouns 5 ประโยค รวมทั้งหมดเป็น 10 ประโยค โอเคนะคะ เขียนประโยคเกี่ยวกับ possessive adjective 5 ประโยค อันที่ 2 ประโยค possessive pronouns อีก 5 ประโยค ได้ไหมคะ ลองเขียนมาให้ดูก่อนนะ
ได้อยู่
อืม